สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ เห็นไพ่ขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีเมื่อสักครู่อัดไปเล็กน้อยนะ แล้วเกิดกระทันหันในเรื่องราวของความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็เลยมาเริ่มต้นคลิปใหม่จากการค้างแบบเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปความรักเดือนธันวาคมสำหรับชาวมังกรทุกคน 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนะคะ ถ้าคุณเกิดในช่วงนี้ดูคลิปนี้ได้นะคะ หรือดูเป็นลัคนาก็ได้ ถ้าคุณทราบลัคนาของคุณนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ที่คุณต้องระวังเพิ่มเติมเลยก็คือเรื่องของการเงินนะ แม้ว่าจะดูมีโชคลาภเข้ามานะ แต่ว่าจะมีเกณฑ์ในการใช้เงินเยอะโดยผิดหูผิดตานะคะ บีบอัดอัดอั้นมากๆเลยนะช่วงนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าเดินหน้าก็เจ็บถอยหลังก็เจ็บนะคะ เหมือนหันก็ปวดเอี้ยวก็ปวดโฆษณาของอะไรนะ คุณไหมนั่นแหละนะท่านผู้ชมทุกท่าน คุณทุกคนนะคะ มาดูกันเลย ความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวมังกร โอ้โห มีจิตใจบางอย่างที่คุณอาจจะต้องจำใจจากกับเรื่องราวบางอย่างเพื่อที่จะไปถึง จุดที่เป็นอะไรอะจุดสุดยอดไม่ใช่ เป็นการจากลาความเศร้าบางอย่างเพื่อไปค้นพบกับสัจธรรมแห่งชีวิตหรือความสุข ที่บั้นปลายชีวิตนะคะ มีเกณฑ์ในหลาย ๆ ท่านเลยที่คนรักเก่าอาจจะกลับมาก็ได้ หรือไปข้องเกี่ยวกับความรักในวัยเด็ก ชอบคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ในการท่องเที่ยวกับครอบครัวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนธันวานะคะ ความรักของคุณมันมาถึงจุดที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะคะ และคุณก็เลือกยากมากๆด้วยนะ มันมีไพ่แห่งการคำนวณ ครุ่นคิด กับเรื่องราวบางอย่างที่มันเพิ่งผ่านมาหรือผ่านมาเนิ่นนานแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รู้จะเลือกอะไรดี เพราะว่าโดยภาพรวมของคุณนะสภาพจิตใจตอนนี้ มันมี7ถ้วยอยู่เนาะ คือคุณเลือกไม่ได้ มันมีความต้องการอะไรอยากได้นู่นนี่นั่นไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกซ้ายเลือกขวาเลือกหน้าหรือเลือกหลังดี เลือกไปต่อหรือเลือกหยุดอยู่กับที่หรือจะเลือกอย่างไรนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ อันนี้เสริมนะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือไปเจอใครใหม่ๆในที่ทำงานของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะ และก็กำลังจะได้ โชคลาภหรือได้รับความมั่นคงกับเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะณตอนนี้เนาะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นนะบางคนบอกเห็นแบบนี้แล้วยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมเอมมี่นะคะเอมมี่ขอยกตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะคุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ โดยที่คุณคิดว่างานเดิมที่คุณทำมันมีความสุขอยู่แล้วนะคะคุณก็เลยจำใจที่จะต้องไปเถอะเพื่ออนาคตที่ดีของตัวคุณเองและสำหรับเรื่องความรักล่ะคุณพร้อมแล้วที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บางอย่างไปภายภาคหน้าเนาะเช่นคนที่คุณคุยอยู่คุณพร้อมแล้วที่คุณจะต้องตกลงปรงใจในเรื่องราวของความรักที่ชัดเจนขึ้นคุณพร้อมที่จะเป็นแฟนกับเขาแล้วคุณเลือกแล้วแต่ระหว่างทางที่คุณเลือกคุณอาจจะต้องสูญเสียเพื่อนวัยเด็กหรืออาจจะต้องเขาเรียกว่าจำใจจากเช่นนะคุณคบกับแฟนคนนี้แล้วคุณต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาแต่งงานแล้วไปอยู่กับเขาเป็นครอบครัวหรืออาจจะต้องเนี่ยหันหลังให้กับครอบครัวเพื่อไปหาความรัก ที่กุ๊กกิ๊กก็ได้นะคะบางคนเลือกที่จะ มีนะบางคนได้ไพ่แบบประมาณนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แต่งงานมีครอบครัวเลยต้องย้ายออกจากบ้านนะคะก็เป็นไปได้นะมีไพ่ The Star ให้เท่ากับได้รับดังนั้นเพื่อนๆชาวมังกรทุกคนนะคะเอมี่ขออย่างหนึ่งเลยว่าไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะตอนนี้ไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนนะคะขออย่างเดียวเลยขอให้คุณใจสู้นะใจสู้และพยายามที่จะ balance อารมณ์วัตถุและจิตใจของคุณให้อย่างดีนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะรวมถึงคุณจะได้เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนในการดำเนินชีวิตหรือจัดการในเรื่องราวของความรักต่างๆนานานะคะหลายๆท่านอาจจะคุยกับคนธาตุลมอยู่ก็ได้นะคะธาตุลมหรือธาตุน้ำก็ค่อนข้างโดดเด่นเนาะธาตุลมในที่นี้เป็น King of Swords เหนือคุณไปหมดเลยทุกด้านเจอคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจอคนที่เขามีอำนาจเหนือคุณพูดอะไรแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนฉันโดนกดดันหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่รักในเหตุผลมากๆด้วยตัวคุณเองก็ได้นะหรือเขาก็ได้ที่ เป็นคนที่รักในเหตุผลมากๆนะคะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะดังนั้นคุณอาจจะต้อง เหมือนต้อง balance ชั่งใจให้ดีว่าคนแบบนี้มันใช่สำหรับเราหรือเปล่านะคะแต่อย่าเอาข้อเสียของเขาเพียงหนึ่งข้อมาลบล้างข้อดีทั้งหมดที่เขาพึงมีนะมาดูกันว่าแล้วคุณล่ะรู้สึกกับเรื่องความรักครั้งนี้อย่างไรนะคะ สองถ้วยนะคะแน่นอนหลายๆท่านน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย และเป็นพลังงานที่แบบเขาเรียกว่าหนึ่งนะไม่เจอคนรักเก่ากลับมาก็จะเป็นคนรักที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะซึ่งอาจจะเจอในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะหรือเจอจากแบบว่า เขาเรียกว่า <laughs> คือเปิดไพ่อีกใบหนึ่งอยู่ในมือแล้วนะแล้วก็ตื่นเต้นตกใจด้วยตัวเองนะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะตกใจทำไมนะ คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เด็กกว่าคุณนะคะในที่ทำงานก็ได้เจอเป็นพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนเป็นคนที่ใช่ที่จะมาเติมเต็มช่องว่างที่หายไปแต่ว่ามันเป็นทางเลือกระหว่างคนสองคนก็เป็นไปได้นะเพราะมันยังมีสองดาบอยู่และเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะเอมี่มองว่าการเปลี่ยนแปลงมันน่าจะมาถึงอยู่แล้วแหละแต่ช้าหรือเร็วแค่นั้นแต่ถ้า The Tower เข้ามาการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเร็วขึ้นอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะความรู้สึกของคุณนะตอนนี้คือคุณอาจจะไม่แน่นะบางคนที่ยังคบกันอยู่อาจจะยังอยากแบบอยากมีเด็กสักคนดึงมาไว้ให้คุณอุ่นใจนะคะการมีลูกนะเป็นลาภอันประเสริฐโอ้มี The Sun คุณมีเกณฑ์เลยถามถึงลูกก็ได้ลูกนะถามถึงการกำเนิดเกิดสิ่งดีๆก็ได้อีกเช่นกันนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านเรื่องราวบางอย่างนะ คือ คนเราทุกคนราศีมังกรตอนนี้นะคะมันมีความแบบว่าเดินหน้า เหมือนเดินหน้าก็เจ็บถอยหลังก็เจ็บเดินหน้าก็สุขถอยหลังก็สุขเก็ตไหมคือคุณเลยเลือกไม่ถูกเพราะทุกคนต้องมีทั้งเดินหน้าและถอยหลังถูกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะของคุณชาวมังกรทุกๆท่านเลยนะ ในเดือนธันวาคมนี้ขอให้คุณระวังอย่างหนึ่งคุณจะสุขสมได้ดั่งใจคุณแน่นอนนะแต่ระหว่างทางคุณน่าจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันค่อนข้างแบบเจ็บปวดรวดร้าวหรือการถูกทำอะไรลับหลังนะคะถ้าคุณเห็นไพ่แบบนี้ไม่ต้องไปวิตกกังวลเลยขอให้คุณเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนต้องมีคนที่เขาต้องไม่ชอบเราไม่มีใครทำอะไรได้ดี 100% ทั้งหมดถูกไหมต้องมีทั้งคนรักและคนไม่รักนะคะดังนั้นคุณแค่ให้เขาเรียกว่ายึดถือตามหลักความเป็นจริงให้อภัยนะคะกับคนที่เขาว่าร้ายเราทั้งนั้นที่เขาไม่ได้รู้จักเราจริงเลยนะเพื่อนๆก็จะมีความรักอย่างมีความสุขได้นะคะสังเกตเลยว่ามีไพ่อารมณ์เข้ามาเยอะรวมถึงมีไพ่เลข6กับไพ่เลข7นะเข้ามาเยอะมากๆอารมณ์และความรู้สึกของคุณค่อนข้างเป็นหลักในช่วงนี้ดังนั้นอย่าพูดจาอะไรด้วยการใช้อารมณ์ไม่งั้นมันจะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะมีไพ่เลข7ด้วยมันต้องมีการต่อสู้และพยายามมันจะมีอุปสรรคมาให้คุณฟันฝ่าไปขอให้คุณกัดฟันสู้นะคะสู้พร้อมที่จะไปมุ่งมั่นไปภายภาคหน้าได้อย่างแฮปปี้และมีความสุขนะคะแล้วคนที่คุณคุยด้วยล่ะตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาคิดอย่างไรกับคุณ7คทาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเหนื่อยแล้วก็สู้ไปกับคุณเลยนะคะในช่วงนี้นะ King of Pentacles นะคะโอ้โห เขาเรียกว่า ราชาถือเหรียญเนาะ มัน King และ King เหมือน พลังงานเรื่องฐานะความเป็นอยู่เอมมี่ไม่เถียงละกันนะคะคุณสองคนน่าจะพอๆกันเนาะ คุณเป็น King of Swords เขาเป็น King of Pentacles นะคะบางคนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมา support คุณในเรื่องราวของการเงินก็เป็นได้นะแต่ช่วงนี้เอมมี่บอกแล้วว่าชาวราศีมังกรต้องระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะคะดังนั้นถ้าคุณเป็นมังกรและคุยกับมังกรอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องระวังเลยนะต่างคนต่างเปย์กันไม่เพียงพอนะคะต้องระวังเรื่องการใช้เงินนะมีไพ่8ดาบด้วยปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้อีกแล้ววนเวียนไปไม่รู้จบ เลือกให้ถูกนะคะว่าคุณจะพร้อมที่จะไปทางไหนคือมันพร้อมที่จะสู้แต่วันหนึ่งคือนักสู้ต้องมีวันเหนื่อยถูกป่ะมันเป็นการเนี่ยอึดอัดทะเลาะกันจากภายในทั้งหมดเลยนะคะมี7ถ้วยอีกแล้วความต้องการของคุณทั้งคู่เอมมี่มองว่ามังกรและมังกรคุยกันเยอะอยู่นะไม่งั้นพลังงานไพ่มันไม่ขึ้นมาชัดขนาดนี้นะคะไหนคู่ไหนเป็นมังกรกับมังกรมาเม้นบอกกันซิอยากทำความรู้จักด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะชาวมังกรทุกท่านเนาะมี7ถ้วยเข้ามาแบบนี้แล้วก็มี5คทาด้วยมันเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นทุกอย่างเลยอะแต่ไม่รู้จะเลือกอะไรดีทะเลาะกับตัวเองอยู่ตอนนี้ไม่รู้ฉันจะเอาซ้ายหรือขวาดีอะไรแบบเนี้ยนะเพื่อนๆหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะยังไงคะยังอยู่กับมันทุกอย่างเลยไม่รู้จะเลือกอะไรก็ไม่ต้องเลือกอะไรแบบนี้นะแต่ถามว่าคุณเลือกได้ไหมคุณพร้อมที่จะเลือกแล้วแต่บางครั้งนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องเลือกด้วยตัวคุณเองเลยเนาะลุ้นนะลุ้น อาจจะเป็นโอกาสดีๆก็ได้นะคะชาวมังกรหลายๆท่านน่าจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายการงานนี่เด่นชัดมากเลยอะ ตั้งแต่ดูคลิปแรกๆไปแล้วด้วยเนาะนั่นใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้เลยนะจ๊ะ <laughs> มาดูกันแล้วความรักของคุณในเดือนธันวาคมนี้ล่ะจะปีใหม่แล้วนะคะสถานการณ์สถานภาพความรักสำหรับชาวมังกรจะเป็นอย่างไร เหนื่อยหนัก หนักเอาเบาสู้นะคะนี่คือคุณชาวมังกรเลยนะ มี7ดาบอีกแล้วครับท่านนะคะคุณต้อง ระวังละกันนะว่าในช่วงเวลาที่ มันดูจากไพ่แล้วอะมันไม่ได้ร้ายแรงนะคะแต่น่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำอะไรลับหลังโดยที่คุณไม่รู้ เนาะเช่นบางคนอาจจะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะตั้งครรภ์แล้วไม่บอก ซึ่งมันก็แปลกเนาะถ้าตั้งครรภ์แล้วไม่บอกกันหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่มันเป็นการที่คุณต้องแบกรับปัญหาบางอย่างไว้กับตัวคุณคนเดียวอะโดยที่คุณไม่กล้าที่จะพูดออกไปพลังงานไพ่มันสื่อถึงว่าคุณสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันมากเพียงพอนะคะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปมันเลยทำให้ถ้าวันหนึ่งที่มันถึงทางแยกขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะจูนกลับเข้าหากันได้ลำบากดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆชาวมังกรได้ฟังคลิปนี้แล้วนะเดือนธันวาคมถอยหลัง91นะคะถอยหลัง91คืออะไรคือทำใจให้เย็นลงและพร้อมที่จะรับฟังปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเหมือนเราเวลาทำงานเราต้องมีการประเมิน performance ทั้งปีถูกป่ะเรื่องความรักก็เหมือนกันนะคะเราคบกับเขามาเราก็จะต้องมีการ ประเมินความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่าเรามีสุขด้านไหนทุกด้านไหนนะอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีอะไรที่พร้อมที่จะปรับเพื่อไปในทิศทางข้างหน้าได้นะคะอันนี้มันเป็นสิ่งดีๆที่คุณควรจะทำในทุกๆคนด้วยนะ และมีไพ่6ดาบอีกแล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันไกลมีเกณฑ์ที่จะต้อง คือมันเป็นการจากลาแบบชั่วคราวละกันเนาะในบางคู่ถ้าเอมมี่บอกนะคะ Queen of Cup ด้วยนะมันเป็นความสงสารกับเรื่องราวบางอย่างความเพียบพร้อมเช่นบางคนต้องยอมจากครอบครัวเพื่อไปทำงานในสถานที่แดนไกลบางคนต้องยอมห่างไกลจากคนรักเพื่อที่จะต้องไปทำภารกิจฟิชโชอะไรบางอย่าง เนี่ยบางคนอาจจะต้องยอมที่จะเขาเรียกว่าเอาเสื่อผืนหมอนใบไปเพื่อตั้งรกรากอีกที่หนึ่งเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะย้อนกลับมานำลูกหรือนำครอบครัวของคุณกลับไปอยู่ด้วยกันนะ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะดังนั้นหลังจากนี้จะพยายามพูดให้ซอฟลงเรื่อยๆตรงมากก็ไม่ดี มาดูกันว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรคุณ Chemistry เห็นไหมเรามองว่า พูดอีกก็ถูกอีกนะคะ express your love เนาะต้องปลดปล่อยตัวเองให้นะคือต้องเข้าอกเข้าใจดีกว่าใช้คำว่าเข้าอกเข้าใจทั้งคุณและเขานะคะต่างคนต่างต้องมีความรู้สึกนึกคิดที่ค่อนข้าง balance กันพอสมควรมันถึงจะ go on หรือไปต่อข้างหน้าได้ chemistry honeymoon express your love นะคะเอมี่มองว่าความรักของคุณมันไม่ได้ ไม่ได้เป็นลบอะแต่มันบวกไม่สุดเอางี้ดีกว่าเนาะเพราะอาจจะเป็นเรื่องราวของอารมณ์ของคุณก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของแบบความรู้สึกของเขาและอะไรก็ตามแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของมือที่3เท่าใดนักนะคะในบางคนสัก 5% ถึง 10% อาจจะมีเรื่องราวของมือที่3ได้นะแต่ไพ่มันไม่ได้ชัดถึงขนาดองค์รวมโดยภาพรวมขนาดนั้นนะชาวมังกรเอมี่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของปัญหาภายในของเราเองที่เราอาจจะคิดวิตกกังวลหรือวิตกกังวลหรือวิตกกังวลแปลว่าอะไรวิตกจริตมากจนเกินไปเราพร้อมที่จะแบกรับทุกอย่างเอาทุกอย่างมาเป็นปัญหาของเราทั้งหมดเรื่องงานก็เข้ามาเกี่ยวกับความรักเอาเรื่องความรักไปเกี่ยวกับเรื่องงานรวมทุกอย่างมาเป็นหนึ่งเดียวอะไรแบบนี้นะคะขอให้เพื่อนๆชาวมังกรนะคะในเดือนธันวาคมนี้ เราก็ต้องแนะนำคุณว่าใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะและคุณจะสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีสไตล์นะคะขอให้ความรักของคุณ happy ดีดาละกันเนาะมี The Star เข้ามาแล้วนะคะ balance ให้ดีเลยนะรวมถึงก็เตรียมรอรับได้เลยนะคะคุณกำลังจะได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแฟนของคุณแน่นอนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะและเดี๋ยวเราจะมาเขาดาวถอยหลังพร้อมๆกันในปีหน้า 2562 นะคะแล้วก็ยังขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะติดตามช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันอีกเช่นกันและก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกการดูดวงส่วนตัวกับเอมี่นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ